ล้ำหน้าโชว์
WWDC สองพันยี่สิบ ตัดแยกคลิปออกมาเฉพาะ iPadOS ครับ มาต่อกันนะฮะ หลังจาก iOS ยาวมาก อัดคลิปไปแล้วน่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบ นาทีเลย โอ้โห ถ้าเอาทุก โอ เอส มารวมกันเนี่ย คงยาวมาก งานเขามีชั่วโมงกว่าๆ ผมว่าผมเผลอๆคลิปผมก็ชั่วโมงกว่าๆเท่าของเขา พากย์สดเลยดีกว่าไหม ไม่เป็นไร เราใส่ไข่เพิ่ม โอเค มาดู iPadOS ครับ iPad มันเพิ่งแยกออกมาเป็น โอ เอส จาก iOS ทีนี้ผมสงสัยอย่างหนึ่ง ในงานเนี่ย Craig Federighi หรือว่าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ Apple เนี่ย ไม่ได้พูดว่า iPadOS เป็นเวอร์ชันสิบสี่ ตกลง iPadOS มันมีเวอร์ชันไหมฮะ เราต้องเรียกเป็น สิบสี่ ตาม iOS หรือมันจะมีเวอร์ชันของมันเองอะถ้ามันมีมันเพิ่งมันเพิ่งเกิดนะ มันเพิ่งมีเมื่อปี สอง ปีที่แล้วมันอาจจะเป็น iPadOS เวอร์ชันสอง เวอร์ชันสาม เองนะ ตกลงใครรู้ความจริงตรงนี้บอกผมทีนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบจริง สิ่งใหม่ที่มีใน iPadOS ตัวใหม่ก็คือ widget <laughs> จัด home screen ได้ใส่ widget เข้าไปได้มี widget หลาย ๆ ตัวได้ เออทำไมตัวนี้ไม่มี stack วะ <laughs> นะหรือว่ามีก็ไม่รู้นะฮะ ก็โอเค มันช่วยให้ iPad เนี่ยมีความเหมือน Android Tablet ขึ้นมากขึ้น โอ้ยยิงพูดยิงขำนะครับ แล้วก็ปรับปรุงหลายอย่าง ผมว่า iPadOS เนี่ยมันเป็นจุดศูนย์กลางที่ Apple พยายามที่จะดึงเอา Mac โอ เอส กับ iOS มาเจอกันตรงกลาง มารวมกันตรงนี้ ถ้าจะมีฟีเจอร์อะไรที่แบบมาจาก Mac โอ เอส นะ จะอยู่บน iPadOS ก่อน อย่างเช่น Search Search นี่เหมือน Mac โอ เอส มาก มาเป็นแบบเมนู floating เลยเป็นลอย Search อะไรแล้วอยู่ในแอปไหนก็เรียก Search ขึ้นมาได้ แล้วก็ค้นหาข้อมูลเสร็จปุ๊บข้อมูลที่เจอเนี่ยมันอาจจะเป็น pop up แสดงผลแบบ pop up ก็ได้ แล้วค่อยแตะแล้วค่อยไปแอปที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น เจอเว็บแตะบนลิงก์นั้นแล้วค่อยไป Safari อีกทีหนึ่งก็เป็นได้ ซึ่งถือว่าอันนี้ดีและมีความใกล้เคียง Mac โอ เอส มากขึ้น กับอีกอันหนึ่งที่ทำให้เมนูบน iPadOS นะครับมันดูเหมือนคอมพิวเตอร์มากยิ่งขึ้นนั่นก็คือ Sidebar Sidebar คือเมนูที่อยู่ด้านซ้ายของจอนะครับมันจะเพิ่มเมนูคำสั่งต่างๆ ที่เรียงลงมา สมมุติเราเจอเราเปิดอะไรอะเราเปิดแกลเลอรี่ก็จะเรียงอัลบั้มเลยฟืดเราเปิด music ก็จะเรียงประเภทของ music หรือว่าเมนูต่างๆของเพลงอัลบั้มเพลงอยู่ในนั้นเลย มันทำให้เราสามารถหาสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้น Sidebar ก็ดีนะครับ อย่างเวลาเล่นเพลงใน music ก็จะเป็นหน้า interface เพลงแบบเต็มหน้าเลยนะ มีปกอัลบั้มมีรูปศิลปินอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีเนื้อเพลงอยู่ฝั่งขวา อันนี้ก็คือเป็นแบบใหม่เลยที่เขาดีไซน์ใหม่ขึ้นมา อีกความสามารถหนึ่งก็คือการใช้ Apple Pencil กับ iPadOS เวลาเราเขียนอะไรบนหน้าจอเนี่ย มันจะมีฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่า Scribble Scribble ถ้าผมจำไม่ผิดมันคือแอปที่ Apple ไปซื้อมา หรือเป็นแอปของ Apple เองนั่นแหละ มันก็จะทำให้เอาความสามารถเนี้ยมันรวมอยู่ใน โอ เอส ครับทำให้เราสามารถเขียนลายมือแล้วเป็นเทคได้ โอ้โห สุดยอดไหม Galaxy Note ทำได้ตั้งกี่ปีแล้วก็ไม่รู้ ใหม่จริงๆ สุดยอดจริงๆ นับถือมากๆเลย iPadOS มีประมาณนี้ ขอข้ามไปอีกอันนึงเลยก็คือ AirPods อ่า AirPods จะมีแอปของ AirPods เองนะครับ แล้วก็มีความสามารถใหม่เพิ่มขึ้น นั่นก็คือตัว AirPods เองเนี่ย คราวนี้คนที่มีอุปกรณ์อย่างเช่นมี iPhone หนึ่ง เครื่อง มี iPad มีเครื่อง MacBook ด้วย คุณสามารถใช้ AirPods ของคุณเนี่ยย้ายการ Connect จากเครื่องนึงไปอีกเครื่องนึงได้อย่างรวดเร็ว สมมุติคุณเล่นเพลงอยู่ iPhone แล้วอยู่ดีๆ คุณก็ sleep หน้าจอ iPhone ไป แล้วคุณก็ไปไฟล์วิดีโออยู่บน iPad พอคุณกดเล่นวิดีโอบน iPad ปุ๊บ มันจะสวิตช์มาที่ iPad แล้วหูฟังคุณก็ฟังดูหนังต่อได้เลย เรื่องของการสวิตช์อุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจทำให้คนเนี่ยที่ใช้อุปกรณ์ที่เป็น Ecosystem ของ Apple อยู่แล้วนะครับ มันสามารถสวิตช์ไปสวิตช์มาแล้วมันดูลื่นมากเลยนะฮะ อันนี้ถือว่าดีชอบ กับอีกอันนึงที่เป็นความสามารถใหม่ของ AirPods นะฮะ โดยเฉพาะ AirPods Pro AirPods Pro จะมี Spatial สะกดอย่างนี้นะ S P A T I A L ออกเสียงคล้ายๆกันครับ Spatial คล้ายๆ Special เลย Spatial Audio ตัวนี้คือการจำลองเสียง Surround ครับ สมมุติเราไปเจอไฟล์หนังหรือไฟล์เพลงที่บันทึกมาแบบ ห้าจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง Surround Audio มันจะจำลองเสียง Surround เป็นมิติในหูฟังแล้ว AirPods Pro เรา แล้วเป็นหูฟังที่แบบว่าหมุนตามหัวเราด้วยนะ สมมติเราหันหน้าไปทางนี้ มิติมันก็จะหันตามเรา แล้วก็จะวิ่งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งไปดูหนัง Netflix ที่มี Dolby Atmos คุณก็จะได้เอฟเฟกต์ของ Dolby Atmos มาใน AirPods Pro ด้วย นี่ หูฟัง True Wireless ยี่ห้ออื่นต้องหนาวเลยนะครับ จากนี้ไปครึ่งปีหลังใครไม่มีระบบ Surround ในหูฟัง True Wireless ถือว่าแพ้ AirPods Pro นะครับ นี่อุ้ยกดดันกันน่าดู <laughs> ประมาณนี้ผมเอามาทั้งหมดไม่ได้นะ มันยาวมากสำหรับ iPadOS กับ AirPods มีประมาณนี้ครับ ดูคลิปต่อไป คลิปต่อไปเป็น watchOS
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย Gadget ขั้นเทพ โดยเทพ Gadget The Digital เอส ที เอ็ม ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ ที ที Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย ที ที Thermaltake ดี ที เอ็ม ดี ที เอ ครบวงจรด้าน Engineering Software เอ ไอ เอส เน็กจี เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์เน็ตเวิร์กจาก King ไอ ที